สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา Keyboard ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และอยู่กับมาสเตอร์ธีรเดชมั่นหมายนะครับ เรามาดูนะครับว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ตำแหน่งกลุ่มลิ่มนิ้วของ Keyboard เรื่องที่สอง ตำแหน่งของนิ้วมือข้างขวา เรื่องที่สาม การวางนิ้วมือข้างขวาบน Keyboard เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งกลุ่มลิ่มนิ้วของ Keyboard นะครับ วันนี้เนี่ยครูได้นำภาพ Keyboard มาให้นักเรียนดูนะครับ สังเกตไหมครับว่าลิ่มนิ้วเนี่ยจะมีอยู่สองสีนะครับ โดยสีแรกเนี่ยก็คือลิ่มนิ้วสีขาวนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า white key นะครับ ส่วนอีกลิ่มหนึ่งนะครับเป็นลิ่มนิ้วสีดำนะครับ เราเรียกว่า black key นะครับ แต่สังเกตไหมครับว่า white key เนี่ยจะเรียงชิดต่อกันนะครับ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย แต่ว่า black key เนี่ยนะครับจะมีระยะห่างนะครับเท่าๆกันเห็นไหมครับอันหนึ่งสองอันหนึ่งสามนะครับ ซึ่ง black key เนี่ยเราได้แบ่งกลุ่มเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ เรามาดูประเภทที่หนึ่งกันนะครับ ก็คือกลุ่มสองลิ่มนิ้วนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า two black key นะครับ ก็คือลิ่มดำที่อยู่คู่กันสองอันนะครับ นี่ดังภาพเลยครับ เห็นไหมครับว่าลิ่มดำสองอันนี้ครับจะอยู่คู่กันเสมอนะครับ ส่วนประเภทที่สองนะครับก็คือกลุ่มสามลิ่มนิ้วนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า three black key นะครับ ก็คือลิ่มดำสามอันนะครับที่เรียงต่อกันครับ ซึ่งจะอยู่กันเป็นกลุ่มสามอันแบบนี้นะครับ ดังภาพเลย เรามาสรุปประเภทของกลุ่มลิ่มนิ้วอีกหนึ่งรอบนะครับ กลุ่มลิ่มนิ้วนะครับ แบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือกลุ่มสองลิ่มนิ้ว หรือว่า two black key นะครับ และอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มสามลิ่มนิ้ว เรียกว่า three black key นะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือตำแหน่งของนิ้วมือข้างขวานะครับ และนี่ก็คือมือข้างขวาของพวกเรานะครับทำไมครูถึงให้นักเรียนนะครับ ฝึกมือข้างขวาก่อน เพราะว่ามือข้างขวาของคนเราเนี่ยเป็นมือที่ถนัดที่สุดนะครับ ซึ่งนักเรียนจะสามารถฝึกได้ง่ายนะครับ ในการเรียน Keyboard นะครับ จะมีตัวเลขกำกับหรือแทนลงไปในนิ้วมือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยแทนนิ้วมืออะไรบ้างนะครับ นิ้วที่หนึ่งเราจะแทนนิ้วโป้ง นิ้วที่สองเราจะแทนนิ้วชี้ นิ้วที่สามเราจะแทนนิ้วกลาง นิ้วที่สี่เราจะแทนนิ้วนาง และนิ้วที่ห้าเราจะแทนนิ้วก้อย เดี๋ยวเราจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ นิ้วที่หนึ่งเราจะแทนนิ้วโป้ง นิ้วที่สองเราจะแทนนิ้วชี้ นิ้วที่สามเราจะแทนนิ้วกลาง นิ้วที่สี่เราจะแทนนิ้วนาง และนิ้วที่ห้าเราจะแทนนิ้วก้อย เรื่องต่อไปนะครับ คือการวางนิ้วมือขวาบน Keyboard แต่ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่านิ้วแต่ละนิ้วจะกดโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นิ้วที่หนึ่งหรือนิ้วโป้งเราจะใช้กดตัวโด นิ้วที่สองหรือนิ้วชี้เราจะใช้กดตัวเร นิ้วที่สามหรือนิ้วกลางเราจะใช้กดตัวมี นิ้วที่สี่หรือนิ้วนางเราจะใช้กดตัวฟา นิ้วที่ห้าหรือนิ้วก้อยเราจะใช้กดตัวซอน เมื่อเรารู้ตำแหน่งโน้ตของแต่ละนิ้วแล้ว เดี๋ยวเราจะนำนิ้วของเราเนี่ยไปวางที่ Keyboard เลยครับ และนี่ก็คือ Keyboard ของพวกเรานะครับ นักเรียนจะสังเกตไหมครับว่า two black key จะนำมาก่อน และตามด้วย three black key นะครับ ซึ่งโน้ตตัวแรกนะครับ ที่อยู่ข้างหน้า two black key นะครับ ก็คือตัวโดนะครับ โดยเราจะใช้นิ้วโป้งนะครับ หรือว่านิ้วที่หนึ่งเนี่ยวางลงไปนะครับ และกดลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ดูตามตัวอย่างนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวเรนะครับ โดยตัวเรจะถัดจากตัวโดมาหนึ่งลิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะครับ ต่อไปคือตัวมีนะครับ ตัวมีจะถัดจากตัวเรอีกหนึ่งริมนะครับ โดยการกดและการวางมือจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตามตัวอย่างครับ ตัวถัดไปนะครับคือตัวฟานะครับ โดยถัดจากตัวมีอีกหนึ่งริมนะครับ ดูลักษณะการกดและการวางมือนะครับ ตามตัวอย่าง และตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตัวซอนนะครับ โดยถัดจากตัวฟาอีกหนึ่งริมเช่นเคยนะครับ นักเรียนดูการวางมือและการกดนะครับ จากตามตัวอย่าง ก็จบไปแล้วนะครับกับการเรียนวิชา Keyboard ไม่ยากใช่ไหมครับ คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ กลับไปฝึกซ้อมและทบทวนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ